สวัสดีค่ะวันนี้แล้วก็อยู่กับน้องอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็ ก็จะมารีวิวนะคะสไลม์ใน Channel Lovely Moji นะคะ ก็ จะมารีวิวสไลม์ทั้งหมดนะคะ ที่โมทำแต่ว่าโมไม่ได้บอกวิธีการทำนะคะ ไม่ได้อัดนะ ก็จริงๆโมมีเก้ากระปุกนะคะ เพื่อนเอาไปสองกระปุกเลยเหลือเจ็ดกระปุกนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวอันนี้ก่อนเลยนะคะ นะ นี่นะคะ จะมารีวิวสูตรขุ่นก่อน เพิ่งผสมน้ำยาเมื่อกี้เองนะ เพราะว่ามันเหลวนะคะ อากาศร้อน อากาศร้อนมากนะคะ อากาศมันร้อนผิดปกติ เราขอเอาออกมา ไม่หมดนะคะ นี่นะ สูตรนี้มันจะเหนียวเหนียวนะคะ เพราะว่าใช้เป็นกาวขุ่นนะ เนี่ยมันจะ เหนียวมากแล้วมาเอามานี้ โอเคค่ะ ขอประมาณเท่านี้นะ ไปดูเนื้อต่อไปกันเลย โอเค เนื้อต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นสูตรใสนะคะ แต่มันไม่ใสแล้ว เพราะเราเพิ่งผสมไป เพราะมันเหลวทุกตัวเลยนะคะ เราก็ได้ทำให้มันแข็งหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ ไม่ เหลวเกินไปนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนใช่ไหมล่ะ เนี่ยฟองอากาศเต็มเลย ตอนแรกมันใสแล้วแหละ แบบชอบอะ เพราะมันบางมาก เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวเราจะมาสอนทำสไลม์กันนะคะ แต่ไม่รู้นะ ไม่ขอชี้วันนะคะ เมื่อกี้อัดแล้ว แต่ว่าใช้ไม่ได้นะคะ อยากให้พาน้องมาอัดอีกก็บอกได้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ นี่ค่ะเราจะมารีวิวตัวนี้ เราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ ร้องทำไมอ่ะ จะมารีวิวตัวนี้นะคะ จะเป็นสูตร ส้มนะคะ นี่นะคะ มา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  นี่นะคะ สูตรส้มนะ เนื้อนี้มันก็ดับเป็นพุดดิ้งนิดนึงนะคะ ดีๆ ตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นสูตรกัมมี่นะคะ นี่นะ ตัวนี้ขอไม่รีวิวอะไรเยอะนะคะ เพราะว่า มันแข็งมากเลยนะคะ มันเป็นยางอะ ใส่น้ำยาเยอะเกินไปหน่อย นี่นะ ตัวต่อไปลำมาขามานี่เร็วพี่เอาสลามมาให้พี่หน่อย นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ค่อยๆพองขึ้นมาละ สูตร เยลลี่นะคะเยลลี่สตรอเบอรี่ สำเนียงแบบสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้นะคะ ลิ้นพันค่ะ แต่มาค่ะพี่ขอสลามหน่อยค่ะ นี่นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็นสูตรโค้กนะคะ คลิปนี้จะทำให้เร็วที่สุดนะคะ เป็นกลิ่นวานิลานะคะนี่เจทำสดใส แต่ว่า มัน เราใส่กลิ่นวานิลาไง โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นสูตรมุกนะคะ สูตรนี้ นะคะ เนื้อนี้จะแข็ง เนื้อนี้มันจะแน่นมากนะคะ คลิปนี้ก็ต้องหันซ้ายหันขวาหน่อยนะคะ เพราะว่าจะต้องดูน้องนะคะ แต่ว่าอยากถ่ายวิดีโอเลยพาน้องมาอัดด้วยนะ โอเคค่ะห้าพอดีเป๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ก็สลามทั้งหมด ถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวโมจะมาพามาอีกนะคะ ก็เดี๋ยวโมขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะคะ บ๊ายบาย